นะฮะคุณสุขวัญไหนๆก็ไหนๆ
ค่ะ
ก็ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะเรียกว่า ต่างคนต่างอยู่
อืม
มันเดินมาถึงจุดนี้
ค่ะ
นะฮะที่เหลือก็เป็นเรื่องที่ทั้งคู่จะไปใช้ชีวิตต่อเมื่อมันจบลงตรงที่ คุณฟิล์มก็ไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
อืมค่ะ
ล่าสุดก็เขียนทวิตเตอร์
ค่ะ
นะฮะทักทายกับดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนคลับหรือยังไงในทำนองปกติแล้วอ่ะ
ก็ปกติตอนนี้ที่ปกติมากๆของคุณฟิล์มก็คือบอกเดินทางไปทำบุญเนี่ยเป็นปกตินะคะ ก็เหมือนเดิมเดินทางไปทำบุญนะคะ
อ่า สวยนีจังนี่คงจะหมายถึงมีใครส่งอะไรไปให้ดูกระมังเนี่ยนะฮะอันนี้ฟิล์มรัฐภูมินะฮะ
อาจจะมีใครส่งอะไรไปให้ดูค่ะ
ล่าสุดก็คือเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ตรวจ จุดๆๆเนี่ย
อืม
ก็อย่ามาอ้างว่าคุณฟิล์มเป็น พ่อของเด็กอะไรอย่างนั้น
อืมอืม
เมื่อวานนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกก็ไม่เป็นปัญหา
ค่ะ
ก็จะได้ทำมาหากินเมื่อวานนี้แอนนี่ถือว่าไปออกงานครั้งแรกคุณสุขวัญนะ
ค่ะ
ไปฟังเสียงดูสักนิดหนึ่งนะฮะรวมถึงที่เธอบอกว่าก็ไม่ฟ้องคุณเมธี
ค่ะ
อืม
ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ฟังดูฮะ
จริงๆจริงๆแอนนี่ทำทำหมดนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่แบบไม่ไม่โป๊ไม่อะไรก็คือทำหมดอะค่ะเก็บตังค์จะฟ้องพี่เมธียังไงจ๊ะ โอ้ย คงไม่ต้องไม่ต้องฟ้องหรอกมั้งคะ
อืมรู้สึกยังไงบ้างที่เขาออกมาพูดอย่างนั้นนะคะ
อ๋อสารฝันอะไร
ที่เขาออกมาพูด
ชุดตัวอะไร ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ถ้าเรื่องเปลี่ยนชื่อแอนนี่ก็เปลี่ยนของแอนนี่เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าตัวเองเป็นคนเชื่อเรื่องดวงอะค่ะเวลาแบบมีใครทักเรื่องชื่อช่วงไหนช่วงไหนก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วหนูเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
แต่ข่าวมันออกมาเหมือนประมาณว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อไว้รอรับเงินจาก
ณณตอนนี้นี่ใช้ชื่อไหนอยู่อะครับ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหนูก็เปลี่ยนของหนูมาตั้งนานแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย พี่เมย์พี่เมย์
อืมคือหนูจะบอกว่าหนูจะปิดลับข่าวสารนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหนูฟังมากๆหนูก็ชีวิตหนูตอนนี้หนูต้องโฟกัสที่น้องให้มากๆเพราะว่าเราเป็นแม่เราอะแล้วอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะตอนนี้หนูขอให้หนูได้เป็นแม่ที่ดีได้ไหมขอให้หนูได้เลี้ยงดูลูกอย่างดีได้ไหมเพราะว่าคนเราไม่สามารถจะไปย้อนกลับเวลาไปแก้ไขอะไรใดๆได้ทั้งสิ้นแต่ว่าณวันนี้หน้าที่คืออะไรสิ่งที่ต้องทำคืออะไรให้มองถึงแค่ตรงนี้ก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนที่แอนนี่บอกพี่ไปแล้วในรายการตีสิบว่าจริงๆถ้าเราเจอกันต่อไปขอพูดในเรื่องของอนาคตดีกว่าแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันยุติลงเพราะว่าแอนนี่ก็คงจะไปขอร้องใครใดๆไม่ได้เพราะว่า
ค่ะแล้ว
แอนนี่ก็มีแค่หนึ่งสมองกับสองมือก็คงจะไปสู้รบปรบมือกับใครไม่ได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากตัวแอนนี่หยุดแล้วค่ะตัวแอนนี่หยุดแล้วต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ตามนะ หนูมีแค่หนูคนเดียว นะหนูมีแค่หนูคนเดียวแล้วก็มีแค่สองมือหนูไม่มี ไม่มีกุญซือมีแต่กุญแจนะ <laughs> ไม่มีใครมาสั่งสอนใดๆหรือบังคับให้หนูพูดอะไรทั้งสิ้น แล้วก็อย่างที่หนูบอกแหละค่ะว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็หนูขออยู่ตรงนี้แหละ
มีคนมองว่าจริงๆแล้วที่ไม่อยากตรวจเพราะกลัวโดน อาร์ เอส เปลี่ยนผลการตรวจ
ไม่
หนู
จริงไหม
มั่นใจในผลตรวจ
หนูไม่อันนี้ก็